แม่นั่งมาด้วยเราไป 300อ๋อ มาด้วยแม่มาคือแท็กซี่พาแม่มา วันแม่อย่างเงี้ย แม่ไป300ลูกไป500ก็เท่า800แล้ว ใครที่มีประมาณ5-6 คันด้วยแม่
ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ200คันแล้ว เพราะว่าได้
โอเคครับทุกคนมองกล้องครับผมหนึ่ง อันนี้แอปสอง ขอวิดีโอทีหนึ่ง แม่นั่งมาด้วยเราไป 300อ๋อ มาด้วยแม่มาคือแท็กซี่พาแม่มา วันแม่อย่างเงี้ย แม่ไป300ลูกไป500ก็เท่า800แล้ว ใครที่มีประมาณ5-6 คันด้วยแม่
ตอนนี้อยู่ประมาณเกือบ200คันแล้ว เพราะว่าได้
โอเคครับทุกคนมองกล้องครับผมหนึ่ง อันนี้แอปสอง ขอวิดีโอทีหนึ่ง
ตั้งแต่กี่โมง
ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่ง
ครับ
รู้ข่าวได้ไงครับ
ในเพจครับ
อ๋อ แล้วความรู้สึกที่ได้รับ
ดีใจครับ
ดีใจ
ครับ
คิดว่ามันได้ประโยชน์กับเรายังไงบ้างครับ
ก็วันนี้ก็แน่ๆก็ได้เติมแก๊ส500ครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับผม
หน้าไปหาพี่ท็อปเลย ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ใส่ของแล้วครับทยอยกันได้เลยนะครับ อันนี้คือคันแรก นะฮะ
ครับผม เดี๋ยวไปรับไข่ด้วยแล้วไข่วางไว้ตรงนี้เลยไปรับไข่
ยังชีพมาให้กับพ่อแม่พี่น้องแท็กซี่นะครับ500คันนะครับแล้วก็บริษัทสุเรียนนะฮะโดยดร.เบวัฒน์ บุญยืน ยงสกุลนะครับที่มอบยาสีฟันมาอีก500กล่องนะครับเพื่อมาแจก นะฮะเพื่อมาจัดกิจกรรมให้กับทาง นะ รับของเสร็จแล้วก็ทยอยเข้ามาเลยนะฮะ ขอบคุณนะครับ นะครับที่มาในวันนี้ก็จะได้รับถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับโดยคุณรัตนาสมกุลรุ่งเรืองนะฮะจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ นะฮะแล้วก็ จากคุณสายนะครับท่านประธานบริษัทซูเลียนนะฮะมอบยาสีฟันมาอีก500กล่องมาให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวแท็กซี่นะครับ กิจกรรมดีๆวันนี้นะก็ร่วมกันจัดกิจกรรม นะครับในวันนี้นะฮะ แท็กซี่ก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ตกประมาณ400คันแล้วนะที่อยู่ในลานจอดรถของบริษัทซูเลียนนะครับ แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ของซูเลียนนะฮะที่มา ร่วมกันกิจกรรมในวันนี้นะฮะได้แล้วครับ เปิดกระจกด้านซ้ายไว้เลยนะฮะทุกคันนะฮะประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวแท็กซี่500ใบนะครับ ก็วันนี้นะครับแท็กซี่คันไหนนะครับที่พาคุณแม่มาด้วยก็จะได้รับโบนัสพิเศษ อะไรได้เลยนะครับ มาถึงปุ๊บจุดแรกเราก็จะมอบถุงยังชีพให้หนึ่งถุงนะครับโดยท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรือง
โอเคครับ ท้ายให้ เปิดล็อกหลังเลยนะครับ
โกโกช้าๆนะ
วางเข้าไปกลางๆ กลางๆหรือวางไข่ ไม่เป็นไร
รถด้วยนะฮะระวังรถกันด้วยถึงจุดแล้วก็รับจุดแรกนะครับเป็นถุงยังชีพนะครับ โดยท่านดร.รัตนาสมสกุลรุ่งเรืองนะครับจากมูลนิธิร่วมกตัญญูนะฮะมอบมาให้500ถุงนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณหัวหน้าสมศักดิ์ ปาลวัฒน์นะครับ แล้วก็ ที่คอยอยู่ด้านหน้านะฮะที่จะมอบ เงินให้กับทางพ่อแม่พี่น้องนะครับแท็กซี่นะฮะ มีบางคันที่ผมเห็นมีแม่มาด้วยนะครับวันนี้ถ้าแท็กซี่คันไหนนะครับมีคุณแม่มาด้วยพี่ท็อปจะมอบเงินให้กับคุณแม่ด้วยนะครับ
แม่ให้คุณแม่นะ ครับขอบคุณมากครับ ครับแม่นะ
ถุงยังชีพเสร็จแล้วก็ เดินหน้าเลยนะฮะทยอยกันไปเลยครับ มาร่วมเข้ามากิจกรรมในตอนนี้นะครับ นะฮะให้กับพี่แท็กซี่นะครับ ได้รับถุงยังชีพและทยอยนะฮะทยอยเคลื่อนรถตามกันไปเลยครับ นะ
เดินทางปลอดภัยค่ะ
จอดรออยู่ริมถนนอีกหลายร้อยคันนะฮะ ก็ขอบคุณนะฮะวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆนะครับที่จัดขึ้นมา ให้กับพี่น้องชาวแท็กซี่ของเรานะครับ นะฮะ ว่าอ๋อมีวันแม่กิจกรรมในวันแม่แห่งชาติด้วยกัน วันนี้วิ่งฟรีทั้งวันด้วยนะครับพี่แท็กซี่ของเราบอกขอบคุณครับโอ้มองเห็นรถพี่แท็กซี่มาวันนี้ชื่นอกชื่นใจมากนะครับ
วันนี้
ที่มาร่วมกิจกรรม
วันนี้วิ่งฟรีด้วยเหรอครับ
ครับผม
มองนี่สุดลูกหูลูกตาเลย
อ่าแล้ว
วันหยุดนักขัตฤกษ์ของวัน
ทยอยนะครับเลื่อนรถตามกันไปเลยครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9วันในหลวง
อ๋อ
อ๋อกำลังสัมภาษณ์อยู่นะฮะโดยพี่แอมไทยราช
รัชกาลที่ 10 วันของ ราชวงศ์จักรีผมวิ่งฟรีหมดครับ
แอมไทยราชนี่ก็สัมภาษณ์แล้วก็ไลฟ์สดอยู่นะครับ
อ๋อครับแล้วรู้สึกยังไงที่ได้รับโอกาสวันนี้
มันภาคภูมิใจพี่ ดีที่คุณท็อปคุณบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เขา นึกถึงแท็กซี่
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็
จิตอาสาผมให้อันนี้ผมให้ 1,000
ได้รับความร่วมมือจากหลายๆหน่วยงาน
วิ่งให้เต็มที่เลยนะ
นะที่เราทำกิจกรรมขึ้นมาให้กับพี่ๆแท็กซี่นะครับพี่ท็อปก็ไลฟ์สดบอกไป
รับใช้เต็มที่เลย โอเค
อันนี้ชื่อพี่ป่ะ
ใน
ครับผม
เพจของพี่ท็อปนะฮะแล้วก็
ขอบคุณมากครับผม
พี่ๆแท็กซี่ก็ได้รับข่าวสารแล้วก็แชร์กันต่อ
โอเคครับ
โอเคครับขวามือนะครับ
รับแล้วก็จุดแรกมาแล้วนะฮะก็มอบถุงยังชีพให้กับ พี่น้องชาวแท็กซี่1ถุงนะครับ พร้อมด้วยเงินจำนวน500 บาทนี่เสร็จแล้วก็เดินหน้าเลยฮะ พี่น้องชาวแท็กซี่ยังรออีกหลายร้อยคันนะครับด้านนอกเนี่ย ทยอยเลยฮะ ถุงยังชีพเราใส่เบาะหลังนะครับแล้วก็เบาะหน้านี่ก็จะเป็นไข่นะครับพร้อมด้วยยาสีฟันจากบริษัทซูเลียถุงยังชีพนี่นะฮะมอบมาโดยวัดคุณจักรวงศานะครับมอบ ยาสีฟันมาให้อีกจำนวน500 กล่องนะฮะ วันนี้นะครับพี่ท็อปพี่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ของเรานะครับก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ถุงยังชีพแล้วเดินหน้าเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็ ดูแล้วพี่น้องชาวแท็กซี่ก็ชื่นอกชื่นใจ นะครับที่ ครับเปิดล็อกนะฮะเปิดล็อกเลยครับเปิดกระจกด้านซ้ายไว้เลยนะครับเปิดล็อก
ดีครับต่อเลยครับ คนนี้ใครเอ่ย
คุณแม่ภรรยาคนนี้ภรรยา
ไป800ไป800 ไปจากการเข้าเลยครับ
เปิดกระจกด้านซ้ายเลยครับ
รับไข่ด้วยค่ะ
ทยอยกันเข้าไปเลยฮะทยอยกันไปเลย
เดินหน้าเลยค่ะ
รับถุงชีพแล้วก็เดินหน้าเลยครับเปิดกระจกด้านซ้ายไว้เลยนะทุกคันของพี่ๆแท็กซี่นะครับ เปิดล็อกเปิดกระจกเลยครับ
เดินทางปลอดภัยจ้า
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม
ดีใจไหมครับ
ดีใจครับผมดีใจมากครับ
ก็มีถุงยังชีพนะครับ1ถุงจากมูลนิธิร่วมกตัญญูบริษัทซูเรียนนะฮะโดยท่านดร.ปิยวัฒน์จุลจักรวงศานะครับมอบให้อีก500กล่องนะครับพร้อมไข่อีกนะฮะว่า
ไปเลย
จะมอบของให้กับพ่อแม่พี่น้องนะชาวแท็กซี่จำนวน500คันในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณหัวหน้าสมศักดิ์ปรวัฒน์นะครับแล้ว ขอขอบคุณพี่แท็กซี่บางคันมารอตั้งแต่ตีหนึ่งนะเข้าแถวทยอยกันมานะฮะ ทุกคันที่เข้ามาใน เปิดกระจกด้านซ้ายเลย นะครับรับถุงยังชีพ1ถุงนะฮะ
อ๋อครับมีไม่ติดไว้หน้ารถออกติดไว้ใช่ไหม ติดตลอดอันนี้รถเราอ่ะรถเราเอง รถส่วนตัวนะวิ่งได้สบาย
และถุงยังชีพของเรานะฮะก็ใน
โอเค
1ใบนี้ครับจากดอก ที่อำนวยสะดวก เดี๋ยวปิดประตูกันครับ ปิดประตูแล้วก็เลื่อนรถไปเลยครับขอบคุณนะครับพี่น้อง หนึ่งรถร่วมอีก400-500 คันนะฮะที่จอดอยู่ที่ ลานบริษัท ลานจอดรถบริษัทซูเรียนนะครับ ขอขอบคุณนะครับท่านดร.ปิยวัฒน์จุลจักรวงศานะครับนี่นะครับ แล้วก็ท่านก็ยังเมตตานะฮะมอบยาสีฟันมาอีก 500 กล่อง
อันนี้ของผมนี่ 500
นะครับ
ไอ้
ตอนนี้มาจอดรอตั้งแต่ตี 5นะฮะ
ลูกสาวจะไปไหน
คันแรกตี 1นะฮะตี 2ตี 3ตี 4แต่ทราบข่าวจากเพจ ของพี่บินนะฮะ ว่าพี่บินจะจัดกิจกรรมดีๆในวันนี้ก็บอกต่อกันไป นะครับแล้วก็มาร่วมกิจกรรมวันแม่ขอบคุณนะฮะอาจจะช้านิดนะฮะก็ อย่าใจร้อนกันนะครับพี่น้องชาวแท็กซี่นะฮะ แต่เรามารอแล้วเราก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
เขาพูดถึงกิจกรรมวันนี้ครับ
ก็เรา อยากจะทำอย่างเงี้ยตลอดนะแต่นะว่า ช่วงที่ผ่านมา2-3 ปีที่แล้วเนี่ย มันติดโควิด ผมคิดมาตั้งแต่นั่นแหละตั้งแต่กลับมาจากอุบลแล้วตั้งแต่ปี61แล้ว เนี่ยวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันแม่วันอะไรเงี้ยเราอยากจะทำ แต่ด้วยความที่ว่า3 ปีมาเราติดโควิดแล้วเพราะว่าเมื่อวันที่ผ่านมาก็คือวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่10เหมือนกันแต่เนี่ยเราก็ตอนนั้นเราถ่ายละครอยู่ก็ไม่ค่อยมีเวลามากมายก็ลอง เรียกมาแล้วมอบว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่แบบแท็กซี่เขาดีใจเขางงเฮ้ยเขาได้เงินอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ มันก็เลยทำให้ว่าเฮ้ยงั้นวันที่12 สิงหาเนี่ย เราก็จะทำจัดให้กับพระองค์ท่านด้วยนะครับพระพันปีหลวงเพราะว่าสิ่งที่เราได้เห็นได้รับ ครั้งที่แล้วมาเนี่ยรอยยิ้มของแท็กซี่รอยยิ้มของคนที่ทำมาหากินเนี่ยเขาได้เงินเนี่ยเหมือนกับเป็นเงินค่าเช่ารถ มันเหมือนกับว่าเฮ้ยอย่างน้อยเขา ไม่ต้องเหนื่อยมากกว่านี้ ต้องหาเงินค่าเช่ารถแล้วแต่ละวันผมว่าวันก็อย่างน้อยต้องมี600 700ได้500ไปแต่เขายังสามารถได้ขาย200เขาก็ได้ทุนแล้วนั่นก็เป็นกำไรแต่วันนี้เราก็มีทั้งไข่มีทั้งถุงยางชีพถุงยางชีพเนี่ยคือ ปัจจัยที่สำคัญด้วยมีทั้งข้าวสารปลากระป๋องมาม่า ของที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ ผมว่าถ้าสัก 2-3 วันน่าจะโอเค นะครับเราอยากให้ความสุขให้กับน้องประชาชนชาวไทย ในทุกวันแต่นะวันนี้เป็นวันพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนชาวไทยเรารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญยังไงทุกคนที่ผมประกาศแล้วว่าถ้าแท็กซี่คนไหนเอาแม่มาด้วย ผมก็จะมอบเงินเพิ่มให้อีก เขาจะได้พาแม่ไปทานข้าวพาแม่ไปมีความสุข ระหว่างที่เราขับรถไป นั่นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นรอยยิ้มของแท็กซี่อยากเห็นรอยยิ้มของผู้เป็นแม่แล้วก็พวกเราทุกคนมีความสุขก็คืออย่างเงี้ยอย่างซูเลียนเนี่ยผมบอกให้พี่ผม เห็นแล้วผมไม่เคยถ่ายละครที่นี่ ขอ ลานหน่อยได้ไหมอยากทำโอ้เขาบอกว่าอย่างเงี้ยดีมากเลย ไม่คิดค่าอะไรทั้งนั้นแล้วมาแล้วพร้อมเอายาสีฟันของซูเลียนเนี่ยมามอบอีก500หลอดเพื่อจะมอบให้กับแท็กซี่เราก็เลยรู้สึกโอ้โหนี่เป็นสิ่งที่เขาคิดว่าน่าจะมีคนทำแบบนี้และเขาจะสนับสนุน แค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเราเห็นสิ่งที่เราทำทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า ควรจะมอบให้กับพวกเขาคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำ นะครับเขาก็มีรอยยิ้มเขาก็มีการต่อสู้และเขาจะจดจำในวันนี้ที่เขาได้รับเนี่ยไปตลอดผมเชื่อได้ เราก็เป็นผู้ให้เราก็อิ่มใจ ต่อไปเราก็คิดว่าเดี๋ยววันที่5 ธันวาเนี่ยผมคิดไว้แล้วก็ต้อง เอาแบบโอ้โหยิ่งใหญ่มากแต่จะมอบให้ใครนั้นก็ต้องรอ
กระแสดราม่า
ไม่เลยผมถ้าเราจะกลัวนะเราไม่ทำอะไรหรอกเราก็คงไม่ต้องไปทำอะไรสิ่งที่เราทำเราทำดีให้กับพี่น้องประชาชนเรามอบให้กับสังคมในสิ่งที่ดีเนี่ยจะไปฟังเสียงอะไรอะไรทั้งนั้นผมคิดตรงเนี้ยเพราะผมทำอะไรของผมต่างๆนานาเนี่ยผมก็เฉยใครจะพูดอะไรก็เรื่องของเขาเอาคนส่วนใหญ่เอาคนส่วนมากที่เขาเห็นสิ่งที่เราทำแล้วเขาก็ เขาเรียกว่าสาธุกับเราไปด้วย ใครว่าอะไรก็เรื่องของเขาแต่เรามีความรู้สึกว่าเรามีความสุขในสิ่งที่เรามอบให้กับเขาไม่กลัวครับเรื่องอะไรลงมามากตามสบายครับ
โอเคครับขอบ